ศาลตะปูตะบูนมันก็เรียกไม่ถูก
อ่า
เพราะว่าแกเคยมีแคนมีโทนแกเล่า
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่ เราจะ
ต้องมีแคนมีโทน
นะไปดู
สมัยทุกวันนี้เอาอิเล็กโทนเนาะ
บรรยากาศ
ครับ
เอาอิเล็กโทนมาเล่นมานี่น่ะไม่แกก็ว่าไม่ชอบใจแกนั่นแหละ
อืม
ก่อนสมัยแต่ก่อนก็ลำนี่แหละฟ้อนลำกันคนเฒ่าคนแก่
ครับ
ก็เตรียมตัวทำพิธีนะครับ
ลำอ้อมนาศาลตะปู
ตามความเชื่อเนาะ
แต่ยังว่าไม่พ้นไม่มีคนพาสืบสานทำเนาะ
เพราะว่า สิบสองวันของการตามหาตาเหี่ยว
เด็กน้อยวัยรุ่น
ยังไม่เจอนะครับ
อ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
ไปไปตรงไป
ไปก็ไปเห็นนั่นแหละไปก็ไปเห็นตาเหี่ยวจอดรอทั้งนานั่นแหละ
โอเคนะครับ พี่น้องก็ มีขันขันห้าเนาะ
จากขันห้าขันแปด
ขันห้าขันแปดนะครับพี่น้อง
ขันห้าขันแปด
มีหมากมีปูมีเหล้ามีบุหรี่มีน้ำแดง
มีหมากมีภูมีเหล้าเนาะ
ดอกไม้
อ่า ก็จะไปทำพิธี
เขาคงจะพาว่าทำพิธี
ป่าบนเขา
ไปทางเดียวนี่เลยเนาะ
จ้า
เหรอ
เพราะแกเคยเดินที่แกไปมาแกก็เดินนี่แหละเดินเขาเดินออกตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วก็จะลัดลงไปที่ว่าบ่อนั่นแหละ
อ๋อเส้นทางประจำ
แกจะเดินจ้าเส้นทางประจำของแก จะเดินลงไปนู่นแหละสวนไม้หอมไม้อะไรของแกที่แกไปนะ
ครับ
สวนไม้หอมไม้จันทร์ที่ว่าประตูกรงเล็กขาวๆนั่นแกจะออกไปนั่น
อ๋อ
แกจะออกไปตรงนั่นนะบ่อย
ครับ
ก่อนแต่ก่อนมีแต่ที่ทางแกหมด แกทั้งขาย
โอ้ ครับ
ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมให้เขา
ข้างหลังเขานี่แม่นหมด
<laughs> คนข้านี่แมนหมดนี่พี่แกไม่ใช่น้อยๆนะ แกเป็นคนแบบใจใหญ่ที่ใครพูดอะไรแบบ ให้นี่ให้เลย
ครับทุกคนครับ
สมัยก่อน
ญาติพี่น้องลูกหลานก็เอาขันห้านะขันแปดมาทำพิธี
ตรงนี้ เก่าเนาะ
เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบ้านเก่าของคุณตาบุญที่เคยพักอาศัยอยู่นะ
คุณยายสวัสดีครับพิธีมองเห็นไหมครับนี่
อู้เห็นกำลังล้างว่ะ
เห็นกำลังลางของตาบุญเลยบ่
นี่แหละ
อืมรุ่นเดียวกันกับตาบุญไหมหรือว่าเป็นพี่
นี่ แกเดินตั้งแต่ทางดงยังไม่นู่นนะก็เดินลงไปลานค้านู่นนะทางล่างนั่นน่ะ
ห้าปีอายุ อายุเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบ
เก้า
เก้าสิบเลยเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบ
เจ็ด
กับอีกสองเดือน
เอามีสองเดือนอ้าวแฟนอะไรหรือเปล่า
เก้า
มีอะไร
ย่างเขา
มีอะไรหรือเปล่านี่นี่นี่คุณยาย
ย่างเขาเก้าสิบเอ็ด
อันนี้อันนี้ก็น้องสาวเลยครับ
ครับ
สองเดือนไหน
ไหนที่มาด้วยกัน
เจ็ดบ้า
ไม่ใช่
อื
เพื่อนบ้านนี่
ม
เนี่ยโอ้โห
ยังแข็งแรงอยู่เนาะคุณยายเนาะ
แสดงว่ารุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกับคุณตา
โอ้ยสิ
นี่ฮะ
ยาย
มัน
ครับ
นี่ครับบริบริเวณเนี่ยคือที่ตา บุญนะเคยอยู่เป็นบ้าน บ้านเก่านะ
ตรงนี้นี่นี่
สมัยก่อนก็เป็นที่ทางของตาบุญทั้งหมดบริเวณนี้เนาะ
ไม่มาเนาะ
นะครับแล้วก็บ้านก็ เคยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าช่วงหลังก็ย้ายไปอยู่ข้างล่าง
ยายเป็นคุณแมวมาแล้ว ไปขุนแมวมาแล้วยายก็
เฮ้ยไม่ได้พูดพวกนั้นนะ
ไปไปหายายสวนเถอะ
ว้าย
ไปหายายสวนยายพาให้ยายสวน
อืม
ไป
ทำ
ใช่
ทำครัวทำอะไรให้เมื่อวานก็มารับ
มากระโดดเลยมันมาก่อนอีก
ไปปรึกษากับแกน่ะหนู
อ้าว
คุณยายรู้ไหมว่าตรงนี้เป็นบ้านตะบุญเก่า
ตัวดำๆนี่พ่อ
โอ้หนูลืมหมดเลยตั้งหลายสิบปีแล้วนี่
นั่น ไหนว่าจำได้
จำได้แต่เข้าเข้า
เข้าเข้าโอเคเลย
แต่ก่อนมันมีตั้งแต่ไอ้เนี่ยต้นมะขามเป็น
เป็น
ป่าเป็นนี่ไปเลยต้นมะขาม
โอ้ โอ้โอ้ อืมอืม
ไปไปไปคุณยายไปนั่ง
เลย
ตรงไหนมีต้นมะม่วงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคือบ้าน
เป็นบ้านคนเนาะ
คุณยายก็อายุ
เป็นบ้านคน
แต่ก่อนบ้านเขาไม่เยอะกว่านี้
เก้าสิบ
เก้าสิบ
สองเดือน
ตอนนี้เขาที่ไปรวมกลุ่ม
อยู่ข้างล่างเนาะ
สองเดือน
เขารวมกลุ่มหา
ครับผม
เราเก้าสิบเอ็ด
ไฟฟ้าไง
ครับผม
อ๋อที่ที่จริงอะกระจายกระจายอยู่
พอไฟฟ้าเริ่มเข้ามาเขาก็
นั่ง
ลง
ไปรวม
นั่งนั่ง
ไปลงไปจับที่จับจองที่สร้างบ้านกัน อืม
แต่ก่อนก็อยู่ไร่ใครไร่มัน
ครับ
ถามคนนี้ก็อยู่ในป่านู่นนี่เราไปบุกกัน
อืม เขาเขาจัดเป็นล็อกให้มาอยู่รวมรวมกัน
อืมอืมอืม
อืมพอจะได้ขอไฟได้อะไรได้
อยู่ไฟ
ครับ
ที่ได้ไฟไป
ที่แรกมันก็อยู่ตามนี่หลายหลัง
ไหน อืมที่เราเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นมะขามนี่ก็คือ
คุณยายก็
บ้านคน
เป็นบ้านคนนะครับเป็นบ้านคน
ทำ
นี่ก็คนเฒ่าลากบ้าน
นะครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซีทุกท่านเนาะ
เรียกว่าคนเฒ่าลากบ้าน
ตรงนี้นะเป็นบ้านเก่าของคุณตาบุญ
เพราะว่าลูก
เปิดเปิด
นะครับ
ลูกแกหายไปทีหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนนี้ยายนึกได้ว่าต้องไปหาแก ไปคุยกับแกมาจากขุนแมวก็ไปคุยกับแกเมื่อวานก่อน
อ๋อ
ครับ
เอาอีหนูนี่ไปเป็นเพื่อน
ขันน้ำไม่ต้องเอาขันใหญ่
ก็ไปเมื่อวานก็เลยเย็บกลวยกันก็เลยมานี่ไง
ขันใหญ่ ไปแมวลงไปเอาขันใหญ่
ขันใหญ่ขันใหญ่
ขันใหญ่แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็นี่
ขันน้ำขันบาทเองน่ะ ใช่
ไม่ตัก
อยู่ตรงไหน
ตัก
อยู่ในครัวเองอะไรเข้าไปเลยความอยู่นั่น
อืม
น้ำได้ไหม
ตะกี้ก็
น้ำด้วยก็ได้
เอาน้ำมาพร้อม
คุณคุณยายครับ
ต้องมีน้ำต้องมีน้ำใช่ไหมยาย
นี่นี่
คุณยายครับมาอันนี้คือมาทำพิธี
น้ำด้วยเยอะน้ำ
น้ำเอามาขวดเดียวก็ได้
ยังไงครับ
น้ำน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
นี่นี่มีน้ำ
มาบอกให้ก็ดีเอามา
เออน้ำมีแล้ว
ก็เพราะว่าที่ทำไปแล้วนะเขาจะเขาทำไปขันห้า
เอาสักขันมาน้ำมีในรถผมอ้าวไม่เอารถมานี่เอาน้ำมาด้วยเด้อ
อันนี้เราทำขัน
เอาน้ำมาด้วย
น้ำมีเอาขันมา
มันมันคนละ
ก็ว่าใส่น้ำ
คนละสไตล์กัน ก็เลยทำหาเผื่อได้มานะลูก
น้ำใส่ขันเกือบเต็มอ่ะ
น้ำเอามาพร้อม
เป็นบ้านเก่านะ
แก
ที่คุณตาเคยอยู่
เมื่อวานไม่อยู่
เราจัดเตรียม
มันไม่อยู่
แต่
พิธี
บ้านเราเลย
ต้องย้ายลงไปข้างล่างเพราะว่านะไปย้ายไปหา
เอา
ได้แล้ว
ไฟฟ้านะครับ
จุดใส่เตียงนั่นเลย
นะ
คุณยายก่อนที่จะทำพิธีเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าคุณยาย
แล้วก็ ญาติพี่น้องนะ นำขันห้าขันแปดมาขอขมามา
เนี่ยวิธีวิธีการของ ที่ว่า ที่ว่าคุณยายจะเปิดป่าเนี่ยคุณยายจะ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้หาคุณตาเจอ
ทำยังไงครับ
ไม่ต้องเปิด
คือ
เปิดป่าแล้วก็เรียกเอาแต่คนหายนั่นกลับมา
อืม
ลูกเจ้าให้รู้เรื่องหมด
เป็นความเชื่อของคุณยายโดยเฉพาะคือถ้า เลี้ยงไม่ถูกหรือเลี้ยงเลี้ยงไม่ถึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเรียกไม่ถูก
มาจ้ะยายมานั่งเลยจ้ะ
ไม่ถูก
เรียกไม่ถูกคุณยายก็เลยต้องขึ้นมาทำเอง
จ้ะ
โอ้
ลูกหลานก็สุด
เพราะว่าทำมาทุกวิธี
หมดวิธีแล้วเนาะ
อืมทุกวิธีแล้วก็
เขาทำหลายทีเขาทำหลายทีแล้วคุณยายก็เลยไปปรึกษาแกไง
จ้ะ จ้ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำจนสุดวิสัยแล้ว
ปรึกษาแล้วทำสูตรนี้มาถ้าเผื่อมา
อ๋อครับ
อืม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 
เป็นห่วง อันนี้มันมีทั้งขันห้าขันแปดนั่นเหรอ
ครับขันห้าขันแปด
จ้า
อ่า ภูหมากเนาะหมากภูบุหรี่
ภูหมากหมากภูบุหรี่เหล้า
อ่าเหล้าไหไก่ตัว
ไก่ไม่มีค่ะ
ไก่ไม่มีนะครับ
ไม่มี
นอกจากมาแล้วก็
ใช่อ่ะนะก็ถือว่าเป็นการบนบานศาลกล่าว
มาแล้วก็เราก็ค่อย
จ้า
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ทำทีหลังเนาะ
จ้า
จ้า
เปิดหูเปิดตาเปิดอ่าเปิดฟ้าเปิดธรณีนะ
จ้า
จ้า
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะเพื่อที่จะทำพิธีตามทางความเชื่อของคนไทยเรา
จ้า จ้า
จ้ะบอกเจ้าที่เจ้า
จ้า
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าดงเจ้าดอยเจ้า
จ้ะ
ทุกเจ้านะครับ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่นะจ้ะ
อ่าทุกลูกเทวดาทั้งผี อะไรก็แล้วแต่
แล้วทั้งผี
แกรู้จักชื่อด้วยนะ
นะตาม รู้จักชื่อด้วย
ใช่ เนี่ย ไปคุยกับแกแกบอกแกรู้จักชื่ออย่างนี้ด้วยเลย
อืมยายก็รู้แต่ชื่อ คนเก่าคนแก่
ไปไปคุยหน่อย
ที่ไปนั่นไอ้คุณพระท่านนี่แก ศักดิ์สิทธิ์
เจ้าพ่อขุนสถาน
จ้า
อืม
เจ้าพ่อขุนสถาน
เจ้าพ่อทองดำ เจ้าพ่อขุนวัง สามคน
แล้วเมียเขาแฟนเขาชื่ออะไร ชื่อดอกไม้ไง
ที่ดอกไม้
ที่ดอกไม้
เออแฟนปู่สถาน
ไปไปไปคุยกับยายป่ะ
ไม่คุย
นี่ครับมาบอกกล่าวเจ้าที่นะครับคุณยายรู้ชื่อด้วยครับชื่อ
เราเวลา เรา อะไรก็เขาบอกมาเราบอกว่าชื่อนั่นชื่อนี้
เจ้าพ่อขุนสถานนะ
คุณพระท่านไปสันเขานี่ ปกปักรักษา นี่เจ้าพ่อทองดำ ไอ้เขา
แบ่งแบ่ง
แบ่ง
แบ่งกัน
ค่ะ
อืมสามพี่น้องนี้เขาจะแบ่งแบ่งการปกครองกัน
จ้ะ
ประมาณนั้น
เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันอ๋อ
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านครับทุกคนครับ
มีขุนสถานขุนดำ
จ้ะ
และอะไรอีกขุนหนึ่ง
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุด
แล้วว่า
ระวัง
เช้านี้ครับ ที่บ้านดงมาไฟเนาะ
ขอให้ทั้งสามท่านเนาะเจ้าพ่อทั้งสามท่านนี้
วันนี้นะญาติพี่น้องลูกเต้าลูกหลานนะครับมาทำพิธีกรรมนะเอาคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับ
ช่วยดลบันดาลให้เจอ ตาบุญของเราด้วยเนาะ สาธุครับ
เอ๊ะหลายวัน
แต่งขันห้ามาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้
เพื่อให้เปิดทางนะได้พบคุณตาบุญ ที่หายตัว
ปิดไว้ก่อนได้ไหมยาย
วันนี้ครบนะสู่วันที่ สิบสอง ของการหายตัวแล้วนะ
มาเราจะร่วมทำพิธีกับคุณยายแล้ววันนี้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ใช่